คลิปนี้ครับผมจะมาแจกสูตรลับแท่งเทียนทำเงินที่ผมใช้ทำกำไรหลักหมื่นต่อวันในตลาด Binary Option มาแล้วครับถ้าเพื่อนๆเจอกราฟแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยสามารถทำกำไรได้ทันทีใครดูคลิปนี้จบนะครับสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้เทรดทำกำไรได้ทุกวันเลยครับเดี๋ยวผมจะกดขึ้นต่อในออเดอร์นี้เลยครับเพื่อนๆอีก10วินาทีสุดท้ายครับมันก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับและสวยงามครับโอ้โห จะทำกำไรในออเดอร์นี้ได้สวยๆเลยครับเพื่อนๆอีก2 1และสวยงามครับเพื่อนๆโอ้โห ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับเราก็อาจจะมองข้ามแท่งเทียนแบบนี้ไปได้นะครับแล้วก็พลาดโอกาสในการทำกำไรไปได้ด้วย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน 10,000 ดอลลาร์สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องเติร์กไลฟ์เทรดนะครับผมเติร์กนะครับวันนี้ครับผมจะมาแจกสูตรลับในการดูแท่งเทียนทำเงินของผมเองครับที่ผมใช้ทำกำไรหลักหมื่นต่อวันมาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอามาบอกเพื่อนๆแบบฟรีๆเลยนะครับเป็นสูตรที่แม่นยำมากแล้วก็ทำกำไรได้จริงอยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ครับผมก็อยู่กับโบรก 8xTrade อีกเหมือนเดิมนะครับเป็นโบรกที่ผมใช้มาเป็นเวลา1ปีกว่าแล้วครับยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับฝากเงินเร็วถอนเงินเร็วแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์กำไรที่เยอะด้วยสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คำอธิบายแล้วรับเงินทดลองไปทดลองเทรดก่อนได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีด้วยครับที่จะมีคลาสสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่และคลาสเทคนิคลับเจาะลึกเทคนิคเทรดสำหรับมือเก่าพร้อมกับไลฟ์เทรดสดทำกำไรไปพร้อมกับโค้ชตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราครับได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เขาเก่งกว่าก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครสนใจสามารถกดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเองก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันในกลุ่มนะครับก่อนจะไปดูสูตรลับแท่งเทียนทำเงินกันนะครับเดี๋ยวผมจะสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟก่อนนะครับก็อันดับแรกนะครับมือใหม่เมื่อเปิดบัญชีเข้ามาแล้วเนี่ยกราฟของเพื่อนๆครับมันจะเป็นในรูปแบบของเส้นอยู่ให้เพื่อนๆครับไปที่คำว่าประเภทกราฟครับและให้เราเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนได้เลยเสร็จแล้วครับให้เราเปลี่ยนตรงช่วงเวลาแท่งเทียนด้วยให้เปลี่ยนเป็นในรูปแบบของ1นาทีครับเพราะว่าในคลิปนี้เราจะเทรดกันในรูปแบบของ1นาทีเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วแต่ละแท่งเทียนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับมันคือแท่งละ1นาทีนะครับเมื่อมันนับเวลาครบ1นาทีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแท่งถัดไปไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับมีแค่4ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเริ่มต้นเทรดทำกำไรในตลาด Binary Option นะครับขั้นตอนที่1นะครับให้เพื่อนๆเลือกคู่เงินจากสัญลักษณ์รูปบวกที่เขียนว่าเปิดสินทรัพย์ใหม่ด้านบนตรงนี้ได้เลยครับเสร็จแล้วครับให้เราไปที่หัวข้อ Option นะครับแล้วก็ไปที่คำว่าดิจิตอลได้เลยครับให้เราเลือกคู่เงินจากหัวข้อดิจิตอลตรงนี้ครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรที่เยอะที่สุดแล้วครับแล้วก็จะมีให้เราเทรดในรูปแบบของ1นาทีด้วยนะครับเสร็จแล้วผมจะเลือกคู่เงินเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมก็จะเลือกเป็นคู่ EUR USD นะครับเพื่อนๆขั้นตอนที่2ครับให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดตรงนี้ได้เลยครับซึ่งขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 30 บาทนะครับส่วนขั้นตอนที่3ครับให้เราตั้งเวลาการหมดอายุทุกครั้งเลยครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้เราจะเทรด1นาทีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องตั้งเวลาเป็น1นาทีหรือ 1M นั่นเองนะครับเสร็จแล้วขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้ายครับให้เราหาจังหวะกดขึ้นหรือกดลงนั่นเองครับเพื่อนๆสมมุตินะครับว่าแท่งเทียนแท่งต่อไปเนี่ยผมคาดการณ์นะครับว่ามันจะวิ่งขึ้นนะครับหรือมันจะวิ่งเป็นแท่งเทียนสีเขียวนั่นเองผมก็แค่ต้องหาจังหวะกดขึ้นในจังหวะที่มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นแท่งถัดไปเพื่อนๆสังเกตนะครับแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันจะนับเวลาถอยหลัง1นาทีครับและเมื่อมันครบเวลา1นาทีมันจะเปลี่ยนแท่งถัดไปให้เพื่อนๆสังเกตเวลาซื้อตรงนี้ครับเมื่อมันเป็นเลข30วิเนี่ยแท่งเทียนจะเปลี่ยนเป็นแท่งถัดไปทันทีครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราครับเราจะรอกดตอนมันเหลือ1วิสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราจะรอกดตอนมันเหลือ31วิครับแล้วเราก็จะได้เล่นในแท่งถัดไปพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอเวลาซื้อตรงนี้ครับรอมันเหลือเป็นเลข31วิครับเดี๋ยวผมจะกดขึ้นในแท่งถัดไปเลยครับ31ผมกดขึ้นเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพอมันเหลือ30วิครับมันก็จะเปลี่ยนแท่งถัดไปทันทีเลยครับและหน้าที่ของเราครับเราแค่รอตอนมันหมดเวลาครับเพื่อนๆอย่างในตอนนี้มันก็จะนับเวลาถอยหลัง1นาทีอยู่ด้านบนตรงนี้ครับเพื่อนๆเมื่อมันหมดเวลาครับและแท่งเทียนเนี่ยสามารถปิดอยู่ด้านบนเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปได้นะครับผมก็จะชนะในออเดอร์นี้เลยครับเพื่อนๆและผมใส่จำนวนเงินไปที่30 บาทผมก็จะได้กำไร 87% หรือประมาณ26 บาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอตอนมันหมดเวลากันครับโอเคเพื่อนๆเหลือเวลาอีก3วินาทีครับอีก2 1เรียบร้อยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนตอนหมดเวลามันจบอยู่ด้านบนเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปก็เลยทำให้ผมชนะแล้วก็ได้กำไรมาในออเดอร์นี้สวยๆเลยครับเพื่อนๆมีแค่4ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เลยครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเทรดจริงกันเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปครับผมจะเปิดบันทึกการเทรดจริงนะครับที่ผมเก็บบันทึกเอาไว้ดูทบทวนส่วนตัวให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับและนี่ครับก็คือสูตรลับแท่งเทียนทำเงินของผมเองครับเพื่อนๆซึ่งสูตรนี้นะครับผมได้ตั้งชื่อให้มันว่าเล็กใหญ่ทำเงินครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราต้องสังเกตตรงไหนบ้างครับเราถึงจะรู้ว่ามันมีโอกาสวิ่งไปทางไหนนะครับเพื่อนๆซึ่งใน pattern นี้เนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้สังเกตนะครับเราก็จะมองข้าม pattern พวกนี้ไปเลยแต่ถ้าใครที่สังเกตนะครับเพื่อนๆจะสามารถคาดการณ์ได้เลยครับว่ากราฟในแท่งเทียนต่อไปเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับเพื่อนๆอย่างในตัวอย่างนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าครับจังหวะนี้ผมกดขึ้นนะครับแล้วผมก็ทำกำไรได้ในไม้ที่1บวกมาที่ 2,617 บาทนะครับภายใน1นาทีเลยนะครับเพื่อนๆเล็กใหญ่ทำเงินมันอยู่ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆในจังหวะนี้นะครับจุดที่เพื่อนๆจะต้องสังเกตเป็นอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆจุดสังเกตง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆเล็กใหญ่ก็คือมันจะต้องมีแท่งเทียนที่เล็กมากๆครับแล้วก็แท่งเทียนที่ใหญ่มากๆก่อนครับเพื่อนๆอันนี้คือข้อสังเกตข้อที่1เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเราเจอ pattern แบบนี้ครับและมันเป็นกราฟแท่งสีเขียวใช่ไหมครับซึ่งเป็นในจังหวะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นครับแท่งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปสูงมากๆเลยหรือเราอาจจะชนะในไม้ที่1เลยก็ได้นะครับเพื่อนๆอย่างในตัวอย่างนี้ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจุดสังเกตข้อที่1นะครับแท่งแรกเนี่ยยิ่งเป็นแท่งเทียนที่เล็กยิ่งดีนะครับเพื่อนๆส่วนข้อที่2ครับแท่งต่อไปครับยิ่งเป็นแท่งที่ใหญ่จะยิ่งดีมากๆเพราะเป็นตัวบ่งบอกว่าแท่งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อสูงมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ pattern มันง่ายแค่นี้เลยครับแค่เราเนี่ยต้องหาจังหวะแบบนี้ให้เจอเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้ครับเราก็จะสามารถทำเงินกับมันได้อีกแล้วแท่งที่1ต้องเป็นแท่งที่เล็กมากๆแท่งที่2ยิ่งเป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่1เท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเลย เพราะแท่งที่ 3 หรือแท่งต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อสูงมากๆเลย ในจังหวะนี้เราก็จะทำกำไรได้ ในจังหวะขาลงเนี่ยก็แค่ตรงกันข้ามกับจังหวะขาขึ้นเท่านั้นเองครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามีแท่งเทียนแท่งที่ 1 มาแล้วครับเป็นแท่งเล็กครับและพอเราเห็นแท่งต่อไปเนี่ยมันเป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่ 1 เยอะเลยนะครับแบบนี้ครับแท่งเทียนแท่งต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่มันจะวิ่งลงต่อสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆในจังหวะนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจกดลงในแท่งเทียนแท่งนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยปิดจบทำกำไรได้ในไม้ที่ 1 แบบไม่ต้องทบไม้เลยนะครับหลักการมีง่ายๆแค่นี้เลยครับเพื่อนๆแต่ผมจะเสริมให้อีกข้อหนึ่งครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปก่อนๆนะครับที่ผมเคยใช้สัญญาณเทรด1นาทีของ Sixy Predator นะครับและในจังหวะนี้ครับผมเห็นว่าพอเราเอามาใช้ควบคู่กันนะครับในคู่ GBP JPY ครับมีสัญญาณลูกศรชี้ลงมาที่แท่งนี้ครับและบวกกับว่าผมเห็นว่าแท่งก่อนหน้านี้เนี่ยหรือแท่งแรกมันเป็นแท่งที่เล็กมากๆนั่นเอง ส่วนแท่งที่สัญญาณมาเนี่ยครับเพื่อนๆมันเป็นแท่งที่2เนอะแล้วเป็นแท่งที่ใหญ่กว่าด้วย ในออเดอร์นี้ก็เลยทำให้เราครับมีความมั่นใจในการกดลงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆยิ่งถ้าเราเจอ pattern ทำเงินแบบนี้บวกกับมีสัญญาณเทรดมาด้วยเนี่ยแท่งต่อไปผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่เราจะชนะไม้หนึ่งสูงมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็ให้ดูตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีสัญญาณ 1 นาทีตัวนี้นะครับตอนนี้เขาแจกให้ใช้งานได้ฟรีนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเป็นสมาชิกของ 8x Trade และมีเงินในพอร์ต 1,500 บาท ซึ่งเงินตรงนี้อยู่ในบัญชีของเราเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้เทรดทำกำไรจริงได้ หรือจะใช้พอร์ตทดลองเทรดก่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถถอนเงินออกได้เต็มจำนวนเลยครับเพื่อนๆและถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถทักหาแอดมินที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้ แล้วพิมพ์ไปเลยครับว่าขอรับสัญญาณ 1 นาทีฟรีนะครับก็จริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าสูตรลับแท่งเทียนทำเงินเนี่ยมันยังมีอีกหลาย pattern เลยครับไว้ถ้าผมมีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในครั้งต่อๆไปนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเลยตอนนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเรียนฟรีในกลุ่มก่อนได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเทรดจริงกันเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะสอนมือใหม่เทรดก่อนด้วย แล้วก็จะลองใช้สูตรนี้ในการเทรดทำกำไรจริงไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันสามารถใช้ทำกำไรได้จริงไหมนะครับในวันนี้นะครับผมจะเพิ่มเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถดูแนวโน้มในตลาดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นพระเอกของผมเลยนะครับมีชื่อว่า MACD นะครับให้เพื่อนๆไปที่ตัวชี้วัดก่อนได้เลยครับเสร็จแล้วครับไปที่คำว่ายอดนิยมนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า MACD ได้เลย ให้เราเปลี่ยนค่าตรงช่องแรกครับเป็นเลข4นะครับช่องที่ 2 เป็นเลข9ครับและช่องที่ 3 เป็นเลข4นะครับเพื่อนๆซึ่งผมมีการเปลี่ยนค่าดั้งเดิมของมันนิดนึงครับเพราะว่าวันนี้เราเทรดกันในรูปแบบของ 1 นาทีนะครับเราจะรู้ผลแพ้ชนะภายในระยะเวลาสั้นๆเลยครับตัว MACD เนี่ยมันก็จะมาบอกแนวโน้มในตลาดว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสวิ่งไปทางไหน เทคนิคในการดูเลยนะครับเพื่อนๆในจังหวะที่เราจะกดขึ้นเนี่ยเราจะต้องรอครับให้ MACD เส้นน้ำเงินครับมีการตัดเส้นสีส้มขึ้นมาอยู่ด้านบนครับและบวกกับว่ามี volume MACD ที่เป็น volume สีเขียวที่อยู่ด้านบนด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี volume สีเขียวและสีแดง แล้วก็มี volume ที่อยู่ด้านบนกับอยู่ด้านล่างนะครับส่วนในจังหวะที่เพื่อนๆจะกดลงนะครับให้เพื่อนๆสังเกตครับเวลาเส้น MACD สีน้ำเงินมีการตัดเส้นสีส้มลงมาแล้วครับและบวกกับว่ามี MACD ที่เป็น volume สีแดงอยู่ด้านล่างด้วยครับแบบนี้ครับมีโอกาสที่กราฟในแท่งต่อไปเนี่ยจะวิ่งลงสูงมากครับซึ่งถ้ามือใหม่ยังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูในตัวอย่างจริงกันเลยแล้วกันนะครับก็ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาหากราฟที่มันเข้าตาม สูตรเล็กใหญ่ทำเงินของเรานะครับแล้วก็เข้าเงื่อนไข MACD ของเราด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆในจังหวะนี้นะผมเห็นว่ามันเข้าตาม pattern ของเราแล้วครับเดี๋ยวผมจะกดขึ้นต่อในออเดอร์นี้เลยครับเพื่อนๆผมลืมอธิบายไปนะครับเพื่อนๆข้อที่ 1 เราเลือกคู่เงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับข้อที่2เนี่ยให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดตรงนี้ด้วยครับแล้วเราก็ตั้งเวลาการหมดอายุทุกครั้งนะครับซึ่งเราจะตั้งไว้ที่ 1M หรือ 1 นาทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆและให้เราครับรอกดขึ้นหรือกดลงตอนมันเหลือ 1 วิสุดท้ายครับเพื่อนๆซึ่งในจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมันเหลือ 1 วิสุดท้ายพอดีและผมเห็นว่ามันเข้าตามเทคนิคของเราเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจกดขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆอีก 10 วินาทีสุดท้ายครับมันก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับถ้าตอนมันหมดเวลาแท่งเทียนปิดอยู่ด้านบนเส้นสีเขียวแบบนี้ผมจะชนะในไม้ที่ 1 เลยครับเพื่อนๆและสวยงามครับโอ้โห ในจังหวะนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่า MACD เส้นน้ำเงินครับมีการตัดเส้นสีส้มขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วครับและบวกกับว่าในจังหวะที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับก่อนที่ผมจะกดขึ้นไปเนี่ยผมเห็นว่ามี volume MACD ที่เป็นสีเขียว confirm อยู่ด้านบนด้วยครับแล้วเส้นน้ำเงินก็ยังอยู่ด้านบนเส้นสีส้มอยู่และมันเข้าสูตร pattern ทำเงินหรือสูตรลับของเราครับเล็กใหญ่ทำเงินของเรานั่นเองครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าแท่งเทียนแท่งนี้ครับเป็นแท่งเทียนที่เล็กมากๆเลยและแท่งต่อไปเนี่ยก็เป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่1นะครับเพราะฉะนั้นแท่งที่ 3 หรือแท่งต่อไปเนี่ยเพื่อนๆกดขึ้นได้เลยครับก็จะทำให้เราครับมีโอกาสชนะในไม้ที่ 1 และในจังหวะนี้ผมก็ปิดจบชนะทำกำไรในไม้ที่ 1 มาได้อย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆเทคนิคมีง่ายๆแค่นี้เลยครับเพื่อนๆซึ่งถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับเราก็อาจจะมองข้ามแท่งเทียนแบบนี้ไปได้นะครับแล้วก็พลาดโอกาสในการทำกำไรไปได้ด้วยเดี๋ยวผมจะเทรดอีกไม้นึงแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งผมต้องบอกตามตรงว่าการทำกำไรในตลาดนี้ให้ได้หลักพันหลักหมื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเทรดเยอะเลยครับเพื่อนๆเราแค่เก็บกำไรวันละ1ไม้หรือ2ไม้เนี่ยเราก็สามารถทำกำไรได้สบายๆแล้วแต่สิ่งสำคัญคือเราจะต้องมีเป้าหมายในการเทรดครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่นั่งเทรดไปทั้งวันครับและลดโอกาสไปเจอในจังหวะที่กราฟมันอาจจะใช้กับเทคนิคของเราไม่ได้นะครับในจังหวะนี้นะครับก็เข้าตาม pattern ทำเงินของเราเลยนะเพื่อนๆกราฟมันย่อขึ้นมาแล้วครับเราจะมีเวลา 30 วิแรกครับในการกดเข้าออเดอร์ครับเพื่อนๆซึ่งผมเห็นว่าในจังหวะนี้ครับ MACD เส้นน้ำเงินครับมีการตัดเส้นสีส้มลงมาแล้วนะครับแล้วก็มี volume สีแดงที่อยู่ด้านล่างด้วยครับเพื่อนๆในแท่งเทียนแท่งนี้เนอะและผมเห็นว่ามันเข้าตามสูตรเล็กใหญ่ทำเงินของเราเลยครับเพื่อนๆแท่งเทียนแท่งนี้ครับเป็นแท่งที่เล็กมากๆเลยและแท่งที่ 2 แท่งนี้ครับก็เป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่ 1 เยอะเลยครับเพื่อนๆแท่งต่อไปเนี่ยผมเลยมองว่ามีโอกาสที่มันจะวิ่งลงสูงมากเลยนะครับผมก็เลยตัดสินใจกดลงในออเดอร์นี้เลยครับเพื่อนๆขอแค่ตอนมันหมดเวลาครับแท่งเทียนสามารถปิดอยู่ใต้เส้นสีแดงผมจะทำกำไรในออเดอร์นี้ได้สวยๆเลยครับเพื่อนๆอีก 2 1 และสวยงามครับเพื่อนๆโอ้โห ไวมากเลยนะครับในคลิปนี้นะครับผมปิดจบกำไรมาได้อีกแล้วครับไม้หนึ่งสวยๆเลยครับบวกมาอีก 8,722 บาทนะครับเพื่อนๆซึ่งในวันนี้ครับเราเริ่มต้นทุนที่ 100,000 บาทในวันนี้ครับผมทำกำไรไม่ถึง 5 นาทีนะครับบวกกำไรมาที่ 17,753 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผม recap ในออเดอร์นี้ให้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับเห็นไหมครับว่า MACD เส้นน้ำเงินครับมีการตัดเส้นสีส้มลงมาอยู่ด้านล่างแล้วครับเพื่อนๆและบวกกับว่ามี volume MACD ที่เป็นสีแดงและอยู่ด้านล่างด้วยครับเพื่อนๆและเมื่อมันมี pattern ทำเงินที่เป็นสูตรเล็กใหญ่ทำเงิน เพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งที่1ครับเป็นแท่งที่เล็กนะครับส่วนแท่งเทียนแท่งที่2เป็นแท่งที่ใหญ่กว่าแท่งที่1เพราะฉะนั้นแท่งเทียนแท่งต่อไปเนี่ยเรากดลงได้เลยครับเพื่อนๆก็จะทำให้เราครับมีโอกาสชนะในไม้ที่1มาได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็สรุปกำไรในวันนี้นะครับผมเริ่มต้นทุนไปที่ 100,000 ผมทำกำไรได้ทั้งสิ้นครับ 17,753 บาท ภายในระยะเวลาไม่ถึง 5 นาทีเองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการทำกำไรให้ได้หลักพันหลักหมื่นในตลาดนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ระยะเวลาเยอะเลยครับเพียงแต่ว่าเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายในการเทรดครับและไม่อยู่ในตลาดนี้มากเกินไปครับและเมื่อเราทำกำไรได้ตามเป้าหมายของเราแล้ว เราก็จะต้องรักษาวินัยแล้วก็จะต้องทำตามเป้าหมายของเราให้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะไม่เทรดต่อแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับสามารถเข้ามาเรียนฟรีในกลุ่มก่อนได้นะครับในกลุ่มเราเนี่ยจะมีคลาสสอนพื้นฐานแล้วก็คลาสเรียนฟรีพร้อมกับไลฟ์เทรดสดทำกำไรไปกับโค้ชตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เก่งกว่าเปรียบเสมือนทางลัดที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้น ถ้าใครสนใจสามารถกดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆหรือความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ